ยามเช้าค่ะ
สวัสดีค่ะเจอกับพวกเราอีกครั้งนะคะในวันนี้นะคะดิฉันปณดาวงผู้ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นุ้ยสุจิราอรุณพิพัฒน์ค่ะ
มิ้งชลิสาบุญครองทรัพย์ค่ะในรายการร้านชำยามเช้า
ร้านชำยามเช้า
พี่บุ๋มคะพี่บุ๋มช่วยนวดหลังให้หมิงหน่อยได้ไหมคะหมิงปวดปวดเมื่อยจังเลยค่ะพี่บุ๋ม
ทำไมเนี่ยเมื่อคืนทำรายงานเยอะเหรอโอ้โหเส้น
อ๋อเจ็บ
อันนี้แก้แค้นหรือ
เจ็บเลย
มัน
เปล่า
โอ๊ยก็เมื่อคืนนะคะนั่งทำแบบหน้าคอมนานมากเลยพี่บุ๋ม
จริงนะเนี่ย โอ้ นี่เลยเหมือนไปเป็นแบกก่อส่ร้างมาอะไรสักอย่างเลยนะคะ
อ้าวนี ใครปวดเมื่อยนี่ไม่ต้องเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีอุปกรณ์ที่เราสามารถนวดตัวเองได้แล้วแต่กรรมวิธีการนวดเนี่ยจะต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
โอ้
อุ้ยดีจังเลยค่ะนวดเลยเนาะดีกว่าไหม
พอดีจังเลย
นวดเลยนะคะ
อ่ะ
เพราะฉะนั้นพบกับท่านนี้เลยค่ะ อาจารย์นิมิตจรุงจิตผู้อำนวยการศูนย์สอนนวดตัวเองเพื่อสุขภาพค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัส
ค่
ะ
ะ
ดีครับ
ะ
แล้วลบชื่อทำไมเมื่อตะกี้เนี่ยฮะ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
<laughs> ทีมงานเรานะคะ
ผิดพลาดทางเทคนิคอ่ะมาถึงไอเดียก่อนนะคะ ว่าทำไมถึงมีไอเดียคิด เครื่องมือที่ใช้นวดตัวเองขึ้นมาคะ
ครับคือคนเวลาปวดเมื่อยเนี่ยจะใช้มือนวดเนี่ยมันนวดไม่ได้ทั่วตัวนะครับ
ค่ะ
ผมก็เลยไปศึกษาอุปกรณ์นวดแผนไทยนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นนวด
อันนี้เป็นนมไม้อันนี้เป็นปู่ย่าตายายคิดตรงนี้เก่งมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้นวดได้ทั่วตัวเลยครับแต่ตรงนี้จะมีอุปสรรคนิดนึงว่าสมมติผมบอกนวดได้ทั่วตัวเนี่ยไหนเส้นท้องตึงลองกดสินอนทับนะครับแต่ไอ้ข้างนี้มันขวางไว้อันนี้ก็เลยทำให้ไม่ถนัดนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วบางทีตรงเนี้ย นวดแล้วพอดีระดับมันพอดีเลยแต่ถ้าบางจุดนั้นมันเจ็บเพราะมันสูงไป
อืม ค่ะ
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 มันต่ำลงไม่ได้
อ่า
และให้ห่างจากกันหน่อยก็ไม่ได้อันนี้มันฟิกแต่นี้ก็เลยได้คิด
ค่ะ อืม
อ๋อเพราะว่าร่างกายของแต่ละคนเนี่ยมีขนาดสัดส่วนไม่เท่ากันนะคะ
ตัวนี้ออกมา มันยืดหยุ่นได้ฮะแต่นี้ไอ้นี่ก็เลยคิดด้วยตัวนี้นะครับตัวนี้มันทำด้วยลูกกอล์ฟนะครับ
อืม
ค่ะ
ลูกกอล์ฟเนี่ยอัศจรรย์มาก
ค่ะ
มันมีความโค้งของเส้นรอบวงกับหัวแม่มือมนุษย์ดูสิครับ
อุ้ย
พอดีพอดีเลย ดังนั้นเวลาเอาคนนวดก็เอาหัวแม่มือกดนะครับ
อ๋อ ค่ะ
จะให้ไอ้นี่นวดก็วางแล้วก็ทับทับทับมันก็
อาจารย์
อ๋อก็
จะนวด
ก็โค้งจัง
เทียบกับนิ้วที่
แทบเท่ากันเลย
อ๋
เขากดไปใช่ไหมคะ
เท่ากันเลย
อ
อ๋อ
แล้วเราบอกว่าเวลาให้นวดเส้นท้องเนี่ยครับเอาออกสักลูกก่อนครับเนี่ย
ค่ะ
เวลานอนทับนะครับโอ้เส้นท้องตึงนี่หายเลย
อื
ค่ะ
นะครับ
มค่ะ
แล้วขยับห่างกันก็ได้ครับเห็นไหมครับ
อ๋อแล้วแต่
แล้วแต่ใครต้องการนะครับมันจะมีจุดแล้วก็บางจุดนะครับตรงนี้มันสูงมันเจ็บนะครับทำให้มันต่ำหน่อยเลยครับต่ำแล้วครับ
อันนี้อยากให้อาจาร ย์สาธิต อ๋อ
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 อยากให้อาจารย์สาธิตนวดบริเวณช่วงต้นคอตรงนี้ค่ะเพราะเวลาคนเครียดเนี่ยจะตึงตรงนี้นะคะจะนวดยังไงดีคะ
ครับครับ
จะใช้ยังไงอะคะ
ตอนนี้ของทางเอาฝ่ายคุณเป็นตัวพรีเซนเตอร์แล้วกันนะก็ต้องใส่อย่างนี้นะครับสองอันอย่างนี้นะ
เนี่ย
ค่ะ
ครับ คุณทำคุณทำโน้นคุณทำอันนั้นทำให้เหมือนกันนะฮะครับ
อันนี้
ได้ค่ะ
อ๋อ
ทำที่ทำ
อ่ะ
แล้วก็ถ้าเก้าอี้อันนี้นะฮะต้องนั่งให้เต็มเต็มอย่างนี้
ค่ะ
อ่า
เต็มเต็มอย่างนี้
ค่ะแล้วไงคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาใหม่นะฮะถ้าเก้าอี้นี้ นวดไหล่ใช่ไหมฮะไหล่
นวดไหล่ค่ะ
ขอให้ขยับมาสักครึ่งหนึ่ง
อ่ะ
ค่ะ
ที่ครึ่งหนึ่งเนี่ยแล้วก็เอนตัวไปเนี่ยเพื่อให้นี่มันรับไหล่เราได้ถูกไหมครับ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วเราก็จับลูกนี้จับลูกนี้ไว้แค่นี้นะไอ้ลูกนี้ไว้ตรงนี้แล้วก็สลับอย่างเงี้ย
ค่ะ
ดูแขนผมนะเนี่ยไว้ตรงนี้เนี่ยมันจะ
ค่ะ
อ๋อ
ทับไหล่พอดีเลยเนี่ยทับพอดีเลย
แล้วก็ค้างไว้อย่างนี้เลยเหรอคะ
แล้วเราก็ขยับไปเนี่ย
ใช้ตัวเราเป็นแรงกดนะคะ
ฮะ
ตัวเราเป็นแรงกดเราจะบิดยังไงก็ได้มันจะเข้าล็อกพอดีเลย
อ๋อ
เห็นไหม
อ๋อ
หรือขยับมาข้างนี้ก็ได้
อ๋อโอ้
ได้ไหมน้องหมิง
โดนไหมโดนไหม
อ๋อเออเออ
โอเคไหมโอเคไหม
โดนไหม
อ๋อโอ้ย
ว้าย
แต่ต้องมือต้องจับไว้ฮะมือต้องจับ
โอ้ยโอ้ย
อ๋อ
ขอประทาน
ไว้อย่างนี้
มือต้องจับไว้อะ
อภัยนะคะ
จับไว้อย่างนี้
แล้ว การเมื่อยขาล่ะคะเวลาเราเมื่อยขาเวลาไปเดินนานๆเมื่อยขาทำยังไงดีคะ
อ๋อเมื่อขานี่ง่ายมากครับเอาอย่างนี้เลยครับ เอาอย่างนี้นะครับนั่งเข้าไปให้ขาโคนขาอยู่บนนี้แล้วก็วาง จับอย่างนี้นะแล้วก็ทับไปอย่างนี้
อ๋อ
แล้วลองเนี้ยลองเนี้ยลองเนี้ย
อ๋อโอ้ยกดเหมือนตามเส้นเลยนะคะ
อันนี้ต้องเป็นพี่นุ้ยแล้วล่ะพี่นุ้ยต้องลองแล้วล่ะ
ลองเนี้ยลองเนี้ยเอาลูกเดียวอันนี้พอ
อ่ะ
จับอย่างนี้
ใช้ลูกเดียว
เอาถอยหลังไปไหน คุณทับเลยคุณลองทับเลย
อ๋อให้มันกดตามเก้าอี้
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
อ๋อ โหเข้าเส้นเลยนะคะเนี่ย
ถูกเส้นเลย
แต่อยากจะบอกว่าถ้าดีมากเลยที่มีตรงที่ต
โอ้
ถูก่เส้นนะถูกเส้น
ำๆมาเพราะว่าบางทีคนเรามันเจ็บไม่ชินกับการนวด
ใช่
ใช่ใช่
ต่ำๆมันจะดีกว่า
มันต้องต่างระดับกันครับ
อ๋อช่วยผ่อนแรงหน่อยนะ
อืม
โอ้โหดีมากแล้วพี่บุ๋มเคยปวดเมื่อยตรงไหนอีกไหมคะ
อืม ใช่แต่
ของพี่จะเป็นส่วนใหญ่ของพี่จะเป็นเนี่ย
หรอ
แล้วมี
หัวไหล่
อ๋อแล้วตรงนี้ตรงช่วงเอวเวลาเดิน
เอวเอวตรงข้างหลังเนาะ
เนี่ยค่ะตรงบ่าเนี่ยค่ะตรง
หนักๆเดินมากๆเนี้ยค่ะ
เอาเราลองไปนั่งตรงนั้นสิฮะแล้วก็เอาอย่างเงี้ยใส่ไปเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ทับ
คอ
อ๋อก็เหมือน
อ๋
เอา
เดิม
อช่วงหลัง
ลองเนี้ยเอาลอง
เหมือนสักครู่นี้
อ๋อมันจะเป็น
คือ
ใช่ไหมคะ
ช่วงแนวหลังพอดี
เมื่อยตรงไหน
เอา
เลย
เนี่ย
ก้นไปชิดๆก้นไปชิดๆ
โอ้ยอันนี้สบาย
อ๋อ
แล้วไงเงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อย
เออ
เอาแขนรัดเอาแขนรัดเข้าไป
เชื่อแล้วว่า
แขนรัดเข้าไป
มีเสียงแบบว่าเสียงผ่อนคลายมากเออออกมาอย่างเงี้ย
เออ เออเออเออดีอะค่ะดีดีจังเลย
ครับ คือผมได้คิดท่านวดทั้งหมดเนี่ยนะ 14 ท่า
นะเออแล้วก็
เออเออ
ทั่วตัวเลยครับ
ค่ะ
แบ่งออกเป็นตัว3ตัวช่วยนะครับ1กายช่วยกายนี่6ท่า
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอุปกรณ์ช่วยกายนี่7ท่า
ค่ะ
ค่ะ
แล้วสิ่งแวดล้อมช่วยกายอีก1ท่ารวมแล้วทั้งหมด14ท่า
ค่ะ
นวด14ท่านี่แล้วเนี่ยหายปวดเมื่อยดีกว่าให้คนอื่นมานวดอีก
โอ้
อื
แล้วความรู้นี้จะติดตัวไปตลอดชีวิตไม่ปวดเมื่อยอีกเลยรู้
ม อืม
ค่ะ
ปวดเมื่อยเมื่อไหร่จะแก้ไขได้ทันทีครับ
แล้วอย่างนี้นี่นวดบ่อยได้นะได้แค่ไหนคะ
อ่า
เราจะเทียบว่าเหมือนกับว่าเราหิวข้าววันที่ปวดเมื่อยนั่นนะมันก็คือเหมือนเราหิวข้าว
ค่ะ
พอหิวข้าวกินอิ่ม2จานอิ่มแล้วเอาอีกจานไหม
ก็อิ่มแล้วนะคะ
ไม่เอาแล้วนวดนวดไปถึงจังหวะหนึ่งพอหิวมันก็กินใช่ไหมครับพอถึงจุดหนึ่งพอสัญชาตญาณมันจะบอกพอเอง
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ๋อเอาละค่ะถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะอยากได้นะคะอุปกรณ์นวดตัวเองอเนกประสงค์แบบว่าใช้ได้ทั่วร่างกายนะคะรวมถึงนี่เรามี VCD ใช่ไหมคะที่จะบอกท่าทั้ง14 ท่านะคะอาจารย์ก็มาแจกเลยนะคะจำนวน3ชุดเท่านั้นโทรมาตอนนี้ที่เบอร์
14 ท่า
02 966 2648 9 นะคะ 02 966 2648 9 นะคะแล้วนอกจากนั้นถ้าเกิดใครอยากที่จะไปหาอาจารย์แล้วก็ไปเรียนเองทำยังไงอะคะ
ครับ อุปกรณ์มันจะเป็นอย่างนี้ ผมขอบอกเบอร์ส่วนตัวนะครับโทรมาได้ตลอดเวลาเลย
ค่ะ อืม
อยากให้คนไทยทั่วประเทศเนี่ยหายปวดเมื่อยโดยวิธีง่ายๆอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
นิมิตจรุงกิจนะครับ 019110399 ครับ
อ่า
019110399 โทรมาหาอาจารย์นิมิตได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้
ก็จะหายเมื่อยเลย
ขอถามพิเศษสักนิดหนึ่งคนท้องนวดได้ไหม
ยินดี อ๋อคนท้องเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะอุ้มท้องมากๆแล้วเดินไปเนี่ยมันจะปวดขา
ค่ะ
อืม
ดังนั้นถ้านวดขานวดน่องอะไรเนี่ยไม่อันตรายครับ
ค่ะ
อ๋อ
โอ
แล้ว
อ๋อ
เค
เดี๋ยวลองทำเดี๋ยวนี้ก็จะรู้สึกเลยว่าเนี่ยเมื่อกี้เธอทำรู้สึกไหม
ก็สามารถทำได้
ใช่ค่ะ
ทับขาตรงเนี้ยโคน
ได้
อ๋อ
ขาเนี่ย
ค่ะ
ดีค่ะดี
เอาละ
ค่ะ
เอาละค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์นิมิตมากเลยนะคะที่มาสอนวิธีการนวดตัวเองอย่างสบายขนาดนี้นะคะแล้วก็มีโอ้โหอุปกรณ์เรียกได้ว่าเป็นหัวคิดของคนไทย
อืมค่ะ
ใช
เองนั่นเองนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
่
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบพระคุณค่ะ